เหตุว่าช่วงเกิดเหตุผมไม่อยู่ไปสัมมนาที่พัทยา3 วันผมกลับมาเมื่อวานนี้ แล้วได้ออกหนังสือเชิญนายอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลทับสแก แฝงการทางประจวบปภ.จังหวัด แล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องทางตำรวจทางหลวงตำรวจภูธร คณะกรรมการแม้แต่กู้ชีพทุกหน่วยงานที่ว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่ว่ามีความอบอุ้มมาช่วยกันครั้งนี้เพราะว่า ผมเคยพูดเสมอว่าสักวันหนึ่ง14 จังหวัดภาคใต้ เราจะเกิดอุบัติเหตุหมู่เพราะ14 จังหวัดภาคใต้ผ่านเรา ทั้งหมดเลยแล้วก็เลยว่าตอนนี้ได้ปรึกษากันแล้วว่าเบื้องต้นอาจจะตั้งงบประมาณ ในการซื้อสะท้อนแสงมาติดที่ต้นไม้ทุกต้นที่อยู่แถบอุทยานที่ตั้งแต่ยูเทิร์นดินแดง ถึงยูเทิร์นสายสอง แล้วก็ติดไฟ ขมถนนแสงสว่างตั้งแต่ยูเทิร์นเป็นเหมือนกันซึ่งงบประมาณตรงนี้น่าจะต้องคุยกับแฟนการทางครับผม
ในส่วนของการตัดสางต้นไม้ขนาดใหญ่นี้จะคุยกับอุทยานแห่งชาติหาดวรกรได้ไหม
บางต้นมันอยู่ในเขตถนน ของแฟนการทางบางต้นเขตอยู่ในอุทยานแต่ที่ทั้งหมดที่มองดูแล้วมันอยู่ในเขตของแฟนการทางทั้งหมด ถึงต้องมีการประชุมร่วมแต่เรื่องโค่นทิ้งคงจะไม่โค่นแต่ทำยังไงให้สะท้อนแสงให้คนหลับในได้เห็นเวลาสะท้อนแสงปุ๊บแล้วมีการตื่นขึ้นมาได้ครับผม
จริงๆแล้วผิวการจราจรก็ดีแต่ว่าในเรื่องของการกวดขันวินัยจราจรกับคนใช้รถใช้ถนนก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมฮะ
ครับเพราะตรงนี้มันทาว่าทางดีแน่นอนครับเพราะอยู่เขตอุทยานด้วยซึ่ง อุทยาน ทั้งตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไปถึงใต้ที่อยู่ติดถนนแบบห้วยยางนี่ซึ่งเป็นต้นถนนของ14 จังหวัดภาคใต้สู่ใต้เนี่ย แทบไม่มีกี่อุทยานที่อยู่เพชรเกษมแต่ด้วยเหตุว่าขอเขตอุทยานปุ๊บการตัดต้นไม้ก็ไม่มีกลายเป็นว่าขออุบัติเหตุ มันเกิดบ่อยครั้งมากจนบางครั้งที่เป็นรถส่วนตัวเนี่ยส่วนบุคคลเนี่ยวิ่งแล้วก็หายไปในป่าจะเจอตอนเช้าแต่ครั้งนี้ที่เจอกันเร็วเพราะว่ามันเป็นรถบัส รถที่มีผู้โดยสารมาขนาด เกือบ40-50 คนครับก็เลยว่ามันก็เลยเห็นได้ รวดเร็วเพราะว่ารถที่มาช่วย มาตั้งแต่ปรานบุรีถึงมาสะพานน้อย กลายเป็นว่ามันสู้กับ ยื้อกับการสู้เชียร์คนมีชีวิตอย่างเต็มที่แล้วครับผมซึ่งผมก็มาอยู่ในพื้นที่ด้วย
ในส่วนของเทศกาลปีใหม่นี้ยืนยันว่าเราจะดูแลกันเต็มที่
ดูแลแน่นอนให้ทันด้วยครับตั้งงบประมาณทันแน่นอนเพราะว่าจะมีการประชุมใน วันเปิดทำการราชการในบางคานี้ 10 โมงเช้าที่อบต.ครับผม
อาจจะมีการขอใช้งบเร่งด่วนฉุกเฉินอะไรบ้างไหมฮะ
ครับใช่ครับอบต.เล็งตรงนี้เล็งเห็นตรงนี้เลยครับผมครับ
ครับ แล้วในส่วนของการใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ยืนยันว่าตรงนี้พี่น้องประชาชนจะปลอดภัย
ปลอดภัยแน่ ครับปลอดภัยแน่อาจจะต้องคุยกับฝ่ายการทางและตั้งงบอบต.เข้ามาช่วยได้ไหมในการเอารถไถมาปั่นหญ้าตัดต้นไม้ให้มันโล่งครับผม
แล้วก็แสงสว่างต้องเพียงพอ
ครับแสงสว่าง แล้วก็ไอ้ช่วยความเชื่อถือเรื่อง โชคลางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตรงนี้ก็ต้องมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าความเมื่อ พื้นที่ประชุมแล้วใครให้ความสำคัญตรงนี้บ้างไหมครับ
แต่ว่ายังไงก็ต้องนิมนต์พระมา
นิมนต์ได้นิมนต์ไปแล้วครับวันนี้แต่ว่าด้วยเหตุผมไม่อยู่ผมต้องถามไปส่งท่าน นายอำเภอไปทุ่งตะโก
ในจุดที่ต้นไม้เขาโดนชนนี่จะต้องให้พระไปทำพิธีอะไรไหม
ก็ที่จริงแล้วนะเนี่ยวันอังคารที่คุยกันมาเลย ซึ่งพิธีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมันต้องมีญาติของผู้เสียชีวิตมารับวิญญาณกลับไปบางทีข้าเขามาหาเราผมก็พร้อมที่จะทำให้ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครบ้างที่สูญเสียไปครับผม